สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงวิชาอะไรนะ อ่าวิชาสังคมศึกษานะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนหลักธรรมเกี่ยวกับเบญจธรรมไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนอีกหลักธรรมหนึ่ง ที่อยู่ในหัวข้อการทำความดีอ่ะย้อนไปนิดหนึ่งการทำความดีคืออะไรคะ อ่าคือการทำสิ่งที่ถูกต้องดีงามไม่ว่าทางกาย วาจา แล้วก็จิตใจของเรา และการทำความดีนั้นจะต้องเกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอีกด้วยนะคะอ่าวันนี้เรามาดูกันนะคะ สังคหวัตถุสี่นะก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาก่อน หนังสือของเราเล่มเดิมใช่ไหมคะ หนังสือสังคมศึกษาป หนึ่ง เล่มเดิมนะคะ เล่มนี้แล้วก็เปิดไปในหน้า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้คุณแต้มมีวิดีโอมาให้นักเรียนดูนะคะ ดูประกอบกับการเรียนในชั่วโมงนี้กันอ่าทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง เดี๋ยวครูแต้มจะเปิดวิดีโอให้ดูแล้วนะ ทุกคนตั้งใจดูด้วยนะคะ อ่าเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรียนตั้งใจฟังด้วยนะคะ
เอาละค่ะน้องๆ หลังจากที่เราได้เล่นเกมสนุกๆกันไปแล้ว เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ว่าจากครั้งที่แล้วที่เราได้ไปดูพัด เบิ้ม และเต้ยไปแล้ว ในตอนพักกลางวัน วันนี้เรามาดูกันบ้างสิคะ ว่าในเวลาพักกลางวัน เพลินและพลอยกำลังทำอะไรอยู่ เราไปดูกันเลยค่ะ
อ้าวเพลิน ทำไมไม่เอาข้าวมากินกับเราล่ะ
เมื่อเช้าแม่เราทำมาให้ แต่เราลืมหยิบมาพลอย
ไม่เป็นไร กินกับเราก็ได้ วันนี้คุณแม่เราทำมาให้ตั้งเยอะเลย เรากินไม่หมดหรอก กินกับเรานะเพลิน
ขอบคุณนะพลอย
อ่าเด็กสองคน
น้องๆ คะดังจะเห็นได้จากตัวอย่างความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของน้องพลอย
อะไรคะ นี่คะเขาแบ่งปันกันใช่ไหมคะใช่ไหมคะเขามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเพื่อนไม่ได้นำข้าวมาด้วย
ซึ่งการที่พลอยแบ่งอาหารของตนให้กับเพลินด้วย ถือว่าเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ
แต่เพื่อนอีกคนนึงก็แบ่ง
น้องๆคะ
ให้นะคะ
นอกจากการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หนึ่งในหลักเบญจธรรมแล้ว เรายังมีหลักธรรมอื่นๆอีก ที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความรัก ความสามัคคีต่อกัน
อ่าหลักธรรมพวกนี้จึงอยู่ในส่วนของเบญจธรรมอยู่นะคะ
เช่นการพูดจาไพเราะ การทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น
เพราะว่าครูแต้มบอกแล้วเป็นการทำความ
และการวางตัวให้เหมาะสมเสมอต้นเสมอปลาย
ซึ่งจะต้องมีประโยชน์จริงแล้วก็มีประโยชน์ต่อ
ซึ่งนั่นก็คือ หลักธรรม
ผู้อื่นอีกด้วย
สังค หวัตถุสี่นั่นเองค่ะ
อ่ามาดูกัน
เอ ว่าแต่มีใครรู้จักสังคหวัตถุสี่กันมาบ้างหรือเปล่าคะ
วัตถุสี่นะคะ มีคนรู้จักไหมเอ่ย
ยังไม่มีแน่เลย
ไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
ถ้าเช่นนั้นเรามาทำความรู้จักหลักธรรมนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ สังคหวัตถุสี่หมายถึง หลักปฏิบัติที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสามัคคี มี
อ่าสังคหวัตถุสี่ก็คือหลักปฏิบัติที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสามัคคีในการอยู่ร่วมกันในสังคมนั่นเองนะคะและยังเป็นตัวส่งเสริมให้เกิดความรัก อ่าส่งเสริมความรักด้วยนะไม่ใช่มีแค่ความสามัคคี ถ้าเราไม่มีความรักจะเกิดความสามัคคีได้ไหมคะไม่ได้นะคะจะต้องเกิดความรักด้วยในการปฏิบัตินะคะ
สี่ประการด้วยกันคือ
หนึ่ง ทาน คือการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เช่น การแบ่งข้าว หรือแบ่งขนมให้เพื่อน หรือแม้แต่ให้อาหารสัตว์ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันครับ
ประการแรกคือทานนะคะ
สอง ปิยวาจา คือ การพูดจาไพเราะ เช่น การพูดจาสุภาพ ไม่พูดคำหยาบ
นักเรียนทำได้หรือเปล่าสอง
สาม อัตถจริยา คือ การทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เช่น การช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน หรือสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น วัด โรงเรียน เป็นต้น สี่
ข้อที่สี่แล้วนะคะ
สมานตตา คือการวางตัวให้เหมาะสม เสมอต้นเสมอปลาย เช่น การยิ้มให้กับคุณครู หรือเพื่อนๆที่โรงเรียน อย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการทักทาย เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ เรื่องสังคหวัตถุสี่ที่เป็นหลักปฏิบัติที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสามัคคี ประกอบไปด้วย ทาน คือการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ปิยวาจา คือการพูดจาไพเราะ อัตถจริยา คือการทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น สมานตตา คือการวางตัวให้เหมาะสม เสมอต้นเสมอปลายนั่นเองครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ พอจะจำหลักธรรมของเบญจธรรมกันได้แล้วใช่ไหมคะ น้องๆจะเห็นได้ว่า โอวาทสามนั้นก็คือการไม่ทำความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่เราควรปฏิบัติตามนะคะ และนอกจากนี้ สังคหวัตถุสี่ยังเป็นหลักปฏิบัติที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสามัคคี ซึ่งจะช่วยสั่งสอนให้เรากระทำแต่ความดีค่ะ เอาละค่ะน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับการไม่ทำความชั่ว
อ่าเป็นไงคะ อ่านักเรียนได้เรียนรู้ไปละนะคะว่าสังคหวัตถุสี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะซึ่งจะมีทั้งหมดสี่ประการประการแรกคือทานนะประการที่สองคือเป็นปิยวาจาประการที่สามอัตถจริยาและสุดท้ายสมานัน ตานั่นเองนะคะซึ่งสี่ประการนี้นักเรียนทุกคนสามารถนำมาปฏิบัติใช้ได้ในชีวิตประจำวันโดยทั้งหมดเลยและยังไม่พอนะคะการทำความดียังมีหลักธรรมอื่นๆเข้ามาอีกเช่นการกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้มีพระคุณต่างๆการกตัญญูกตเวทีในที่นี้ก็คือการรู้จักตอบแทนบุญคุณนะคะตอบแทนความดีของผู้นั้นนะคะ เด็กๆจะต้องตอบแทนอย่างไรล่ะเราเป็นเด็กอยู่ง่ายๆเลยค่ะหนึ่งตั้งใจเรียนใช่ไหมคะตั้งใจเรียนแล้วอะไรอีกคะลูก ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะดูแลคุณพ่อคุณแม่ยามท่านเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองและยังมีอีกนะคะนักเรียนก็คือหลักธรรมมงคลสามสิบแปด อ่าเดี๋ยวอันนี้เราจะมาดูกันในชั่วโมงหน้านะคะเรารู้ ในส่วนของสังคหวัตถุสี่กับกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และครอบครัวไปก่อนละกันนะคะในชั่วโมงนี้คุณต้ามีแบบฝึกหัดให้ทำในหน้าสามสิบค่ะ ในหน้าสามสิบนะคะจะเป็นกิจกรรมที่หกค่ะศึกษาหลักธรรมเราศึกษาไปแล้วหรือยัง ศึกษาไปแล้วดังนั้นเราต้องมา เลือกนะคะข้อมูลที่เขากำหนดให้ลงในตารางนะคะให้ตรงกับสิ่ง ที่ปฏิบัติแล้วก็หลักธรรมที่เขามีมาให้นั่นเองอ่านะ ในหน้านี้นะคะนักเรียนเห็นไหม อ่าหน้านี้นะกิจกรรมตรงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวครูแต้มจะแนบคำตอบที่ถูกต้องไปให้ด้วยนะคะจะให้ให้ผู้ปกครองช่วยเช็คให้ว่านักเรียนทำนั้นถูกต้องหรือไม่โอเคไหมคะอ่าช่วงนี้นักเรียนดูแลตัวเองด้วยนะคะอยู่บ้านตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจทำงานในทุกๆวิชาแล้วก็อย่าดื้อกับคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่เขาเหนื่อยจากงานแล้วอย่าให้เขาได้เหนื่อยกับนักเรียนอีกอ่าดังนั้นต้องตั้งใจทำงานนะคะในชั่วโมงนี้ครูแต้มฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ